ซอฟท์บอล กีฬาประเภททีมที่นิยมอย่างมากในอเมริกา และต่อมาได้เข้ามาสู่ประเทศไทย ดัดแปลงมาจากกีฬาเบสบอล ลูกสีเขียวใหญ่ขึ้น ไม้เรียวขึ้น และสนามเล็กลง รวมถึงท่าขว้างตอนเริ่มเกม และกฎบางข้อ เพื่อให้เล่นง่ายขึ้น และเหมาะสมกับทุกเพศทุกวัย ทั้งผู้หญิง เด็ก และคนชรา อุปกรณ์ในการเล่นซอฟท์บอลอย่างแรกที่ขาดไม่ได้คือ ลูกซอฟท์บอล ลูกซอฟท์บอลสีเขียวกลม ขนาด สิบเอ็ดถึงสิบสอง นิ้ว ภายนอกหุ้มด้วยหนังสีเขียว น้ำหนัก หกจุดสองเจ็ด ออนซ์ แกนบอลจะถูกหุ้มด้วยเส้นใยนุ่ม ไม้กอล์ฟ ยาง และวัสดุอื่นๆ ไม้ซอฟท์บอลทำจากไม้เนื้อแข็ง หรือวัสดุที่ผ่านมาตรฐาน มีความยาวไม่เกิน สามสิบสี่ นิ้ว เส้นผ่านศูนย์กลาง สองจุดสองห้า นิ้ว น้ำหนักประมาณ หนึ่ง กิโลกรัม โกลฟหรือถุงมือ ทำจากหนังอย่างดี เพื่อความยืดหยุ่นในการรับลูกที่มาแรง นอกจากนั้นยังมีหมวกแก๊ปสำหรับกันแดด และหมวกนิรภัยสำหรับป้องกันศีรษะกระแทก สำหรับรองเท้านั้นเป็นรองเท้าที่มีปุ่มกันลื่นน้ำหนักเบา เพื่อการวิ่งที่สะดวกบนพื้นสนาม ซอฟท์บอลเล่นบนสนามรูปเพชร ขนาด สิบแปดจุดหนึ่งเก้า เมตร มีเบสทั้งหมด ห้า จุด เริ่มจาก โฮมเพลท เบสหนึ่ง เบสสอง เบสสาม และพิชเชอร์เพลท ภายในเขตนี้เรียกว่าอินฟิลด์หรือฝ่ายตั้งรับเขตใน ต่อออกไปเป็นพื้นที่รูปกรวย ถัดจากเขตอินฟิลด์ไป หกสิบ เมตร ภายในเขตนี้เรียกว่าเอาท์ฟิลด์หรือฝ่ายตั้งรับเขตนอก
ในการแข่งขัน ผู้เล่นจะถูกแบ่งออกเป็นสองทีม ทีมฝ่ายรับ และทีมฝ่ายรุก
ฝ่ายรับมีทั้งหมด เก้า ตำแหน่ง พิชเชอร์ แคชเชอร์ เบสหนึ่ง เบสสอง ชอร์ตสต็อป เบสสาม ไรท์ฟิลด์ เซนเตอร์ฟิลด์ และเลฟฟิลด์
ฝ่ายรุกนั้นจะทำหน้าที่เป็นผู้ตีบอลและวิ่งเพื่อทำคะแนน ผู้ตีเรียกว่าเบตเตอร์ เมื่อเบตเตอร์ตีเสร็จจะเปลี่ยนเป็นผู้วิ่งที่เรียกว่ารันเนอร์ทันที
นี่คือสกอร์บอร์ด สกอร์บอร์ดมีหน้าที่บอกทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นในเกม ชื่อทีม จำนวนอินนิ่ง คะแนนที่ได้ โดยแต่ละฝ่ายต่างจะพยายามทำคะแนนเยอะที่สุดในขณะที่เป็นฝ่ายรุก แต่ในกีฬาซอฟท์บอลจะไม่เรียกว่าคะแนน แต่เราจะเรียกว่า รัน และรันทำได้โดยตีแล้ววิ่งเหยียบให้ครบสามเบส แล้วกลับมาโฮมจึงจะได้หนึ่งรัน จนได้ทีมที่รันเยอะกว่า ทีมเดียวเท่านั้นที่จะได้เป็นผู้ชนะ